สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เมื่อเหล่า Little Nightmares บุกหมู่บ้าน Minecraft กันนะคะ ก็โอเคค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลองดูกันเลยจ้า แน่ๆพี่เคนจะเช้ามืดแล้วนะ เฮ้ยจะเช้าแล้วนะพี่เคน โอ้ยตื่นได้แล้วนอนขี้เซาอยู่ได้อะตื่นแล้ว
ว้า วโอ้ อะไรอะเช้าแล้วเหรอกำลังง่วงเลยเพิ่งนอนไปเมื่อกี้เองเอา
จะเช้าแล้ว ไปทำมาหากินได้แล้ว
อยากนอนต่ออะ
เฮ้ยเสบียงเราจะหมดแล้วนะ อ้าวหวัดดีโมโนหวัดดีเจ้าซิกมีอะไรเหรอ ฮะฮะแย่แล้วแย่แล้ว หมู่บ้านของเราอ่ะโดนเจ้าพวกรูปปั้นเด็กบูลลี่ออกอาละวาดอีกแล้วนะ
ฮะงานเข้าแล้วทำไงอะ
ฮะจริงดิได้เบาะแสมาเหรอ เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เอาละเอาละตามฉันมาสิ ฉันจะพาไปดู
ไปเร็วไปเร็วไหนไหนไหนอยู่ข้างในเหรอ
อ้าวซิกทำไมไปอยู่แถวนั้นล่ะ เอ้ยนายจะมาเดินเล่นแถวนี้ไม่ได้นะ แถวนี้มันอันตรายหรือเปล่า ระวัง the lady มันจะมาจับตัวไปนะอ๋อฉันก็กลัวอยู่เนี่ยทำไงดีล่ะ ไม่เป็นไรพวกเราจะคอยสืบหาเบาะแสเอง เอาเลยพี่เคน
เฮ้ยอ้อมมาดูทางนี้ดิ
เราลองสำรวจหมู่บ้านแถวนี้ดิเฮ้ย
เออใครเป็นลมอยู่อ่ะ
เฮ้ยนั่นมันรูปปั้นเด็กบูลลี่นี่นะ
หัวแตกแล้วอ้อม
เฮ้ยพี่เคนมันออกอาละวาดอีกแล้วเหรอ
โอ้ไม่งานเข้าแล้วแล้วใครเป็นคนจัดการตัวนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยมันกลับมาแล้วอ่ะ เขาเดานะว่าต้องเป็นนี่เลยโกเลม
อ๋อคุณโกเลมปกป้องหมู่บ้านนี่ไว้ใช่โย
อ๋อใช่แล้วล่ะ ฉันเป็นคนจัดการตัวเองแหละ ฉันว่านะมันไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะท่านน่ะดีเราก็ว่างั้นแหละ ไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะพี่เคนว่าเปล่าอ่ะ
เฮ้ยอ้อมถ้าอย่างนั้นนะเราให้คุณโกเลมปกป้องหมู่บ้านเรากลับบ้านนอนดีกว่า
เอาโมโนอย่าเพิ่งปีนหนีไปดิ จะไปไหนอ่ะอ๋อ
<laughs> เขาจะปีนไปเก็บต้นมะพร้าวเหรอ
ลืมไปว่าความสามารถของนายคือนายปีนได้ไต่กำแพงได้
ปีนด้วยปีนด้วย
ให้เคนเร็วเจ้ารูปปั้นเด็กบูลลี่ไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวหรอกที่นี่น่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะอ้อมเราต้องเตรียมตัวก่อนแล้วต้องเตรียมยุทโธปกรณ์ก่อน
มันน่าจะมีหลายตัวนะ เฮ้ยนี่ไงซิกกับโมโนอ่ะเขาเตรียมของไว้ในกล่องให้เราแล้วลองเปิดดูดิอ๋อชุดเกราะแล้วก็มีโอ้ขวานจามหัว
โอ้โห ขวานอันเบิ่มเลย
มีกล้องส่องทางไกลแล้วก็มีกระจกโอเคพี่เคนเราต้องเอาไปหาเสบียงกันก่อนเนาะ
เอออ้อมพี่เคนว่าชุดเกราะ diamond ไม่น่าพอเนี่ย <laughs> มันจะอยู่เหรอ
<laughs> เอ้ย netherite มันก็เกินไปเปล่ามันหายากอะ netherite อะรู้ป่ะมันลำบากแค่ไหน netherite อะ
นี่เลยหล่อเปล่า
โอ้โหขวานนี้มันขวานมันจะใหญ่กว่าตัวคนหรือเปล่าเนี่ย
ดูหมวกพี่เคนสักก่อนนี่อุ้ยหล่ออย่างกับไอดอล
เย้ย พี่เคนตัวอะไรอ่ะพี่เคนใส่หมวกอะไรอ่ะเฮ้ยอัปลักษณ์กับพี่เคน ugly อ่ะไหนดูดิโอ้โห
หล่อดีหล่อดี
ส่องระยะเผาขนเลย
<laughs> จะดูสิวฝ้ากะเกลื่อนแล้วไง ไปออกไปผจญภัยกันดีกว่า นี่เลย
โอเคพักพวกอยู่บ้านกันดีๆนะ เราจะออกไปหาเสบียงเพิ่ม
ก่อนอื่นนะอ้อม เราต้องตัดต้นไม้ก่อนเนาะ
เฮ้ยตัดต้นมะพร้าวเลยเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงมันเอามาทำไม้ด้วยนะ
อ๋อเอามาทำไม้ได้ด้วยเหรอ มันไม่ใช่ดิพี่เคนมันคือต้นปาล์มอ๋อเอามาย่อยเป็นไม้แผ่นได้ด้วยแหละ เฮ้ยถ้างั้นก็ทำทอสได้ดิ ทอสเราจะหมดหมู่บ้านอยู่แล้วเนี่ย
เราก็เห็นลูกๆข้างบนน่ะนึกว่าเป็นต้นมะพร้าวเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันต้นมะพร้าวไม่ใช่ มันต้นปาล์มมันลูกปาล์มใช่ปะ
<laughs> อดกินเลย
มันเหมือนลูกปาล์มจริงๆนะ เฮ้ยลืมไปพี่เคนเสบียงก็จะหมดอ่ะ ต้องไปหาเนื้อสดกินกันนะเอามาย่างกินกัน
น่าดีทำไงดีเนี่ย ของกินไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ซิกนายชอบเล่นกับแมวเหรอ อยู่กันไปก่อนนะ ระวังตัวดีๆล่ะ เดี๋ยวจะกลับมานะฮ่าพวกเธอรีบๆไปรีบๆกลับกันแล้วกันนะ
ไม่ต้องห่วงนะหมู่บ้านนี้พวกเราจะปกป้องเอง <laughs>
ปกป้องตัวเองให้ได้ก่อนไหม <laughs> พี่เคเราต้องหาไม้กันก่อนทอสเราจะหมดอีกแล้ว
มาเลยมาเลยตัดแถวนี้เนาะ
โอเคโอเค เดี๋ยวเขาตอกไม้ก่อนนะ โอ้
ตัดเลยตัดเลยอายุเยอะเลยนะ
ระวังตัวด้วยนะ เฮ้ยเขาไม่ค่อยแบบว่าไว้ใจเลยอ่ะ รู้สึกมีลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เราใช้เยอะนะวันนี้เผาเลย
เมื่อกี้เห็นเจ้าตุ๊กตาบูลลี่แล้วอ่ะ มันจะต้องแบบว่ามีมาอีกแน่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
พี่เคระวังตัวด้วยมันเหมือนซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้นดิอ้อมเดี๋ยวโดนกระโดดกัดคอ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาทำ charcoal ก่อนนะ
เผาเลยเผาเลย
เฮ้ยไปหาเนื้อวัวมาดิ อยากกินเนื้อวัวย่างวันเนี้ย
นู่นไงอ้อมทางขวาในวัวอย่างเยอะเลยนู่นทางนู้น
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวครับของแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวทำ stick ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวกันนะเรามี charcoal พอยังอ่ะ เผื่อแบบว่าไปที่มืดอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวข้ามาเอาต่อก็ได้ปล่อยมันเผาไว้ก่อนนู่นไงนู่นฝูงน้องวัว
โอ้ยเดี๋ยวก้าเดี๋ยวขอทำทอสแป๊บนึง โอเคได้ทอสมาละแค่นี้จะพอก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำใหม่นะ โอ้ยพี่เคนเขาใกล้จะหิวแล้วอ่ะ เราต้องไปหาอะไรกินแล้วนะ
นู่นไงอ้อมเนื้อ A5 สดๆนู่นไง
A5 เลยเหรอ เอาพี่เคน เอาขวานเนี่ยแหละพี่เคน ไปล่าวัวกัน เอาแล้ว
โอ้ใหญ่เกิน <laughs> ฟันแล้วติด delay cooldown ด้วยนะเนี่ย
เอ้า มันตกพื้นได้ด้วยอ่ะ แล้วเก็บมาได้ด้วยเนาะ
ไปได้เวลาออกล่า A5 กันแล้วยัฮู
เฮ้ยเจ้าวัวน้อยขอเนื้อหน่อยนะค่อยจ้ะโอ้ย เอาล่ะ ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งหนังมาเลยพี่เคน
โอ้ยซับเวอร์
เฮ้ย เอาอีกป้าพอก่อนป้าโอ้โหขวานนี้มันดีจริงๆนะเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
ฟันทีเดียวตายเลยอ่ะ
น้องแรงมากเลยอ่ะบวกต้องได้20 damage แน่
โอเค เดี๋ยวเราไปเผาเนื้อกินกันก่อนดีป่ะ เอ้าซิกเขาอยากกินเนื้อแล้วอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ทำกับข้าวให้กินนะ เฮ้ย ตอนนี้ charcoal ได้แล้วพี่เคนได้เยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาทำทอสเพิ่มกันดีกว่าเนาะ เผื่อขาดเผื่อเหลือดีกว่านะ เผื่อต้องใช้อ่ะ
ตอนนี้ชีวิตเราก็ปลอดภัยแล้ว
โอ้พี่เคนได้ยินเสียงอะไรเปล่าวะเออ
นั่นดิเสียงอะไรอะไรมาโอ้ยอ้อม
พี่เคนระวัง เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะว้ายพี่เคนแล้วระวัง
ระวังนะอ้อมระวังมาแล้ว
เฮ้ย มันกระโดดตามได้นะโอ้ย
ดูดิวิ่งเร็วยิ่งกว่าซอมบี้ก็
ว้าย
นี่แน่ฟาดหัวเลย
โอ้โหพี่เคนหัวแตกเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วสงสารนะอ้อมไม่น่าทำเขาเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวมันทำจากรูปปั้นเซรามิกหรือเปล่าอ่ะยังมีอีกป่ะเนี่ยพี่เคนเขาได้ยินเสียงอะไรอ่ะได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องอ่ะ
น่าดีเสียงยังอยู่เลยเนี่ยโอ้โห ชัดเลยนุ่นเต็มเลย
อ๋อฮะ เฮ้ยรูปปั้นเด็กบูลลี่เหรอเด็กผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงไหมอ้อมน่ารักเชียว
เฮ้ยทำไมตาโบสีดำเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันจะตะครุบกินเราอ่ะพี่เคนเฮ้ย
โอ้ยกระโดดแล้ว
เฮ้ย ไม่นะ
ไงเงือบ
นี่เอาขวานจำหัวเลย
มาแล้วมาแล้วนี่ตัวผู้ชาย
ไม่นะ headshot headshot
เรียบร้อย
เฮ้ยมีอีกเปล่าเนี่ย
นู่นไงในแม่น้ำอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยจัดการให้หมดแต่มันบุกหมู่บ้านเดี๋ยวมันไปทำร้ายชาวบ้าน
น่าดีแล้วเข้านี่แน่นี่ไง
โอเคเรียบร้อย
อุ้ยนั่งเลย
อ๋อถึงกันนั่งเลยพี่เคนจมน้ำเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักเชียว
อุ้ยน่ารักอะไรอ่ะสยองอ่ะ
โอ้ยหน้าตาเขาน่ารักออกนะแล้วเขาอ้อมต้องรีบกลับไปเตือนที่หมู่บ้านกันแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเขาว่ามันยังไม่หมดแน่ๆเลยอ่ะมันขึ้นมาจากน้ำอ่ะพี่เคน
อ้อมช่วยพี่เคนด้วยมาเต็มเลยโอ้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 ย
โอ้ ยเดี๋ยว เขาช่วยระวังระวัง
มาจากไหนกันเนี่ย
อุ้ยมันกระโดดตะครุบเราอ่ะ
เมื่อกี้ว่าหมดแล้วนะพี่เคนว่าแล้วเอามันต้องกลับไปขอความช่วยเหลือที่หมู่บ้านแล้วอ่ะ
โอ้ยใครจะช่วยเราได้ช่วยตัวเองพี่เคน
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวมั้งเราสองคนเนี่ย
โอ้ยกลัวอะไรอ่ะมีขวานยักษ์อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ข้างหลังยังมีมาอีกเต็มเลย
พี่เคนแล้วไอตัวนี้พี่เคนจัดการหน่อยแล้ว
รอด้วยรอด้วยเดี๋ยววิ่งไม่ทันขาสั้นเดี๋ยวกันเฮ้ย
มาแล้วจัดการ แล้วเข้า
นี่ไงไงเงือบ
ผู้ชายเสื้อแดงนะคะไม่คิดจะช่วยเราบ้างเหรอ
น่าดิ <laughs> เขาจะช่วยซ้ำเรานะ ไปเร็ว
เฮ้ยพี่เคนอีกตัวหนึ่งมาแล้วมันตามเรามาที่หมู่บ้านแล้วไอ้
ไม่ไหวแล้วไปเถอะเดี๋ยวพี่เคนต้องการความช่วยเหลือ
โมโนช่วยด้วย
นี่ไงโมโนอยู่นี่อ้อมโอ้ยโมโนก็วิ่งหนีเดี๋ยวจะหนีไปไหน
โอ้ย โมโนอย่าพังหนี
โมโนมาช่วยก่อนนี่พี่เคนยกอาวุธให้เลยอะ
เอาขวานให้โมโนเร็ว
เอาไปแล้วโมโนช่วยด้วย
โอ้ย โชว์ฝีมือหน่อยโมโน
โอ้โหทีเดียวสับเลย
เอาวืดวืดเฮ้ยมันวืดอีกทีนึงโมโนเอาวืดอีก
อ้าววืดวืด
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
นี่ไงเรียบร้อย
โอ้ยโมโนนายเก่งมากเลยอ่ะ
อุ้ยโมโนถือขวานอย่างเท่อะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปดูทางนู้นนะบอกเธออยู่แถวนี้นะ
อาจีแล้วขวานพี่เคนล่ะคืนขวานพี่เคนมากัน
ไอ้เวลาพี่เคนเรามีหลายด้าม อันนั้นให้โมโนเขาไป
โอ้ไม่
โอเคเราจะฝากแถวเนี้ยให้โมโนดูแลไปก่อนเนาะ
ดูดิให้ยืมไม่คืนด้วย
ระวังตัวด้วยนะโมโนมันจะต้องมีตัวอื่นอีกแน่เลยอ่ะมันไม่น่าจะมีแค่นี้นะเจ้าพวกเนี้ย
ไปเราไปดูทางนู้นกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เคนเขาหิวแล้วอ่ะเราไปเผาเสบียงกินกันก่อนไหมมาอ๋อมาตายเลยตรงเตาเนี่ย
โอ้โหศพเกลือนเลย
<laughs> โอ้ย
น่ากลัวอ้อมอะไรเนี่ย
ตุ๊กตาปั้นเกลื่อนแตกเกลื่อนกาดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเผาเนื้อกินก่อนนะรู้สึกว่าหิวจะตายอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยพี่เคนก็หิวอ่ะเนื้อสดๆจากเตา
เอ้ยเดี๋ยวขอเขากินก่อนดิโอ้ยเขาจะตายอยู่แล้วพี่เคนเห็นขีดหลอดอาหารเขาปะเนี่ย
ต้อง boy first รู้จักเหรอ
เอ้ยไม่เป็นไรนะ
เขาไม่ใช่ lady first ใช่ไหม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนขอกินก่อนนะพี่เคนรู้สึกว่าจะยังไม่อิ่มเลยอ่ะออกไปหาเสบียงเพิ่มดีปะ
ไปดูทางนู้นนี่ก่อนนะพี่เคนได้กลิ่นอาหารมาจากทางนู้นนะหอมฉุยเลย กลิ่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนจมูกดีนะเนี่ย <laughs> โอเคเราจะข้ามไปฝั่งเขานู้นกันเนาะ
หิวทำไมฉันหิวขนาดนี้หิวจุงเบยไม่ใช่เนื้อเก่าๆเนี่ยโอ้ยสับก่อนโอ้ยหิวจุงเบยสับเสร็จแล้วก็เอาไปลงหม้อนะอยากกินเด็กสดๆเด็กอ้อใส่เสื้อเหลืองๆท่าทางจะอร่อยเนี่ยแล้วก็โยนลงไปอุ้ยรอสุกแป๊บ หิว มีเด็กมาให้กินหน่อยเบื่อเนื้อวัวสดจะแย่อยู่แล้ว นั่นไงอุ้ยเด็กตัวน้อยมาให้กินซะดีๆนี่แน่จับอุ้มเลย เอาไปใส่เตาดีกว่าเกลือพริกไทยพร้อมฮ่าผงชูรสก็ใส่เรียบร้อยแล้วอุ้ยถ้าทางจะเนื้อหวานนะเนี่ยต้องหมักหน่อยปะไม่ต้องหมักดีกว่านะโยนโครมลงไปเลยฮ่ามื้อเย็นแสนโอชะ ลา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 เดี๋ยวก็สุกแล้วฮ่า อุ้ยกินอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เคนคนทำอาหารตกไว้ที่พื้นน่ะ
อุ้ยเต็มเลยอย่างนี้เขาไม่เรียกตกมั้งอ้อม อย่างนี้เขาเรียกล่อเราหรือเปล่า
เฮ้ยเขาเห็นว่าเราเป็นมดหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเขาไม่ใช่มดนะเฮ้ยแต่ว่าของกินมันหักห้ามใจไม่ได้จริงๆอ่ะ
คิดเหรอว่าจะเอาของกินมาล่อคนอย่างเราได้
มีโค้กด้วย
นู่นไงอุ้ยน้ำส้มมิรินดาก็มา
เฮ้ย พี่เคน
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้พ่อควรตัวอ้วนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยเดี๋ยวเขาจับเราไปใส่หม้อเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ทุบเลยสับเลย
สับมันเลยพี่เคน
เอ้าเขาจับขายไหมอ่ะ
เฮ้ยเขาจับคุณชาวบ้านไป เอ้ยปล่อยคุณชาวบ้านเดี๋ยวนี้นะ
ช่วยคุณชาวบ้านเร็วอ้ำ
เอ้ยพี่เคนฟันมันแล้วฟันมันแล้วจะถึงหม้ออยู่แล้ว
โอ้ยแย่แล้วคุณชาวบ้านลงหม้อไปแล้วอ้ำ
เฮ้ยแย่แล้วมัน
พี่เคนว่าอยู่ไม่ได้แล้วอ้ำไปดีกว่า
พี่เคนมัน one turn kill นะหนีก่อนเร็ว
มันบึ้มทีเดียวตายรอบจอยนะ
เฮ้ยเราต้องรีบไปจ้างเพื่อนที่หมู่บ้านไปเลยพี่เคน
โอ้ยไม่อยู่แล้วครับคุณชาวบ้านเดี๋ยวกลับมาช่วยนะ
ไอ้เจ้าพ่อครัวยักษ์จอมชั่ว
อาบบ่อน้ำพุร้อนในหม้อไปก่อนนะ
ให้พี่เคนรีบหนีเหอะเก็บเสบียงแล้วหนีกัน
ไปเร็วรออะไรไปเลย
เขาได้อาหารมาแล้วไปก่อนเร็วทางนี้ทางนี้ทางลัดทางลัด
นี่มันเพื่อโดอาหารใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแขนขาฉันมันก็ยาวนะโอ้มีเด็กน้อยมาให้จับไปทดลองอีกแล้ว โอ้ยน่ารักจริงๆเลยเด็กคนนี้เนี่ยเอาล่ะฉันจะเลี้ยงเธออย่างดีเลยนะเหมือนเจ้านกน้อยทวิตตี้อย่างนี้ล่ะ เอาล่ะก่อนอื่นต้องไปเข้ากรงกันนะมันไม่ใช่กรงทองหรอกนะเอาล่ะเข้าไปอยู่นะอย่าดื้ออย่าซนล่ะเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนมาเข้ากรงให้อ๋อปล่อยฉันออกไปนะปล่อยฉันออกไปใครก็ได้ช่วยฉันทีใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยไม่เคยได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไม่งานเข้า
แย่แล้วโมโนโดนจับขังกรงไว้
แย่แล้วดูดิเพื่อนของเราอะโดนจับไปกินแล้วโดนจับขังกรงด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้ชายตัวยักษ์แขนยาวมันจับโมโนมาขังเอาไว้อ่ะ
มันไม่อยู่อ้อมจังหวะนี้แหละรีบทุบเร็วรีบทุบ
มันฟันไม่เข้าอ่ะพี่เคน
อะจื๋ยขวานโจมตี20ยังไม่เข้าอีกเหรอ
มีอยู่ทางเดียวที่จะช่วยทุกคนได้นะพี่เคน
ทำไงอ่ะ
เราต้องไปสู้กับ The Lady อะดิ
จริงนี่
ใช่แต่ว่าตอนนี้ The Lady มันยังไม่มามันน่าจะมาเร็วๆนี้แหละเพราะว่าลูกสมุนมาแล้ว
เฮ้ยเราต้องไปแก้แค้นให้เพื่อนก่อนอ้อม
เอ้ยมันจับน้องแพะไปแล้ว
ไม่นะน้องแพะเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเฮ้ยนายอย่าจับน้องแพะไปนะ
นี่
ห้ามจับน้องแพะนะ
ไปนะไปอย่างนี้เลยนี่เลยสับแขนเลยสับแขนเลย
พี่เคนเป็น one turn kill นะ
ที่สำคัญนะอ้อมเราตีมันเลือดไม่ลดเลยเดี๋ยวก่อน
มันบีบเราทีนึงอ่ะกระดูกแตกตายเลยนะ
เดี๋ยวเราจะสู้กับมันยังไง
เฮ้ยมันจะเอาน้องแพะไปขังกรงเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
โอ้ไม่อ้อมเราต้องรีบโกยกันแล้วก่อนที่มันจะจับเราเข้าคุกนะ
โอ้ย ไอ้โรคจิตไอ้ชั่ว
ว่าตัวเองทำไมไปเร็ว
ไปเลยพี่เคนตอนนี้ต้องไปสู้กับ The Lady ก่อนนะเราถึงจะช่วยทุกคนได้อ่ะอ๋อไปแล้วไปแล้วพี่เคนทางนี้ทางนี้หนีก่อนหนีก่อนพี่เคนเอ้ยเดี๋ยวมันจะตามจับแล้วนะ
ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยอ้อมตัวอะไรอ่ะ
เอ้ย
คุณคร
นั่นมันคุณครูคอยาว
ู ไม่อยู่แล้วหนีแล้ว
โอ้ยเราเคยเจอแล้วนะพี่เคน
โอ้ยนั่นเรามีพวกด้วยเหรอ
เฮ้ยพวกอะไรอ่ะเหมือนหอยเลยอ่ะ ทำไมหมวกนายเหมือนหอยจังเลยอ่ะเดินดัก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 ไปดูดิอ้าวเฮ้ย
<laughs> น่ากลัว มันดุกดุยดุกดุยอ่ะอ้าว ไงเงิบเลยอ้อม
หน้าที่ว้า
เดี๋ยวมาแล้วคุณครูมาแล้ว
คุณครูมา คุณครูพร้อมฉกมากเลย
โอ้ยไม่เขาจะมาตามเราไปเรียนแล้วอ้อม
พี่เคนสองทีตายเลยนะหนีแล้วหนีก่อนเราสู้ไม่ได้หรอก
โอ้ ย ยังดีกว่าทีเดียวตายนะช่วยด้วยครับ
เอ้ยแบบไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นล่ะไปแล้วหนีก่อน
แถวนี้มันน่ากลัวจุงเบ
คุณครูจะตามไปที่หมู่บ้านแล้วไปแล้วเพนก่อนแล้วให้ว่องให้ว่องแล้ว
ย เราต้องรีบกลับไปบอกคนที่หมู่บ้านให้ระวังตัวแล้ว
ฮะพี่เคนเขาเห็นอะไรแวบๆอ่ะพี่เคนเห็นอะไรแวบๆปะ
มองไม่เห็นเลยอ้อมเห็นปะ
อะไรยาวๆเปรตหรือเปล่าอ่ะ
ไหนเอากล้องส่องทางไกลมายืมบ้างดิ
เปรตปะโอ้ยไม่ใช่นะมัน The Lady นี่นะใส่ชุดกิโมโนด้วยอ่ะ
งานเข้าเราอ้อมตัวเองเป็นเลยอ่ะ
เอ้ยทำไงอ่ะว่าไงจ๊ะ <laughs> เอ้ยพี่เคนมันมองมาทางเราไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยคนลุกไปเร็ว
ตายแล้วพี่เคนเขาว่ากันว่ามันแพ้กระจกนะพี่เคน
หาถ้างั้นนะเราต้องปกป้องหมู่บ้านเราอ้อมมันบุกหมู่บ้านเราแล้ว
มันไม่ชอบส่องกระจกใช่ไหมนี่ไหนต้องเจอกระจก
ช่วยฉันด้วยอย่ามาส่องฉัน
<laughs> อ้าววับไปแล้วอ่ะ
น้อยนี่บังอาจมากเจ้าพวกมดปลวกสองตัวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะเจอฉันจับกินคอยดู
เฮ้ยต้องถือกระจกไว้นะห้ามปล่อยกระจกนะ
นี่แน่อ้าฉันแพ้กระจกโอ้ยทำไมฉันสวยขนาดนี้โอ๊ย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 เจ็บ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 อ๋อมันสะดุ้งสะดุ้ง
มันมาแล้วมันมาแล้ว ส่องไว้ส่องไว้
อย่ามาส่องฉันแดดมันเข้าตา
โอ้ยเป็นโรคอะไรตาแพ้แสงเหรอ
นี่เนี่ยฉันจะต้องแก้แค้นพวกเธอนี่ไงอ้อ
โอ้ยระวังระวังพี่เคน ระวังระวังระวังนะมันวับหนีอีกแล้วอ่ะโอ้ยอย่าปล่อยกระจกไปนะ
เฮ้ยน้อยแน่ฉันต้องทำลายกระจกอันนั้นให้ได้เลยโอ้
โอ้ย
ย
กระจกจะแตกแล้วอ่ะ
โอ้ยมันเจ็บจุงเบย
เอ้าพี่เคนเอากระจกเข้าไป
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวส่องไงส่องไง
เอ้ยแย่แล้ว
แย่แล้วอ้าวน้องแมวโดนจับเอาไปแล้ว
เอ้าเขาก็โดนจับเฮ้ย
โอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกระจกกระจกกระจกช่วยหน่อย
เดินชนกระจกไม่ได้เลย
เฮ้ยพี่เคนถางหญ้าให้หน่อยเร็ว
มืดแล้วอ้าวมืดแล้วทำไงอ่ะ
เอ้ยถางหญ้าก่อนหญ้ามันทิ่มลูกตา
โอเคถังแป๊บถังแป๊บ
เฮ้ยทำไมมันมืดมืดอ่ะมันมืดครึ้มอ่ะ
ฮ่าฮ่าได้โอกาสฉันละ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ความมืดเป็นพวกของฉันและเธอจะต้องเสียใจฮ่าฮ่า
โอ้ยนายน่าจะต้องเสียใจ
มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเธอ
ส่องเข้าไป
มาส่องทำไมเนี่ยอ้าวเฮือเฮือ
ส่องเข้าไป เฮ้ยมันวาร์ปหนีอีกแล้วพี่เคน
เฮ้ยฉันยังไม่ตายหรอกนะมาแล้วเสียงฉันจะเริ่มแหบแล้วเมื่อไหร่ฉันจะตาย
<laughs> โอ้ย
นี่ไง
ทางนี้ทางนี้
อย่าให้จับซะดีๆ
ส่องเข้าไป ส่องเข้าไป
อย่าฮ่าโอ้เจ็บโอ้โหโอ้กระจกพังโอ้โอ้โอ้ไม่
เอากระจกแตก <laughs> เฮ้ยพี่เคน The Lady ล้มแล้ว
อารมณ์เราต้องซ้ำอ้อมเราพอต้องซ้ำเติมนี่ไง
ขยี้เลยพี่เคนขยี้เลย
ซ้ำเลยซ้ำซ้ำต้องขยี้ขยี้
<laughs> มีกระจกอีกไหมกระจกเหลือเปล่า
กระจกเหรอนี่ไงเอาไปเลยนี่เอาไปส่องตรงหน้านอนส่องให้สุขใจไปเลยนะนี่ไงนี่ให้นอนส่องไปตลอดชีวิตเลย
<laughs> แล้วเราก็ปกป้องหมู่บ้านไมคราฟอีกครั้ง
เย้ขอบคุณ Powerpuff Girl
โอ้ยขอบคุณโมโนกับซิกกับเราดี <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เล่นเกม Minecraft ใน mod ของ Little Nightmare ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบ Little Nightmare แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
ตอนนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย